สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องออโต้ไทยบีแหล่งรวมความมันของรถแต่งรถซิ่งและสายลุยในประเทศไทย วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะขวัญใจสายลุยตัวล่าสุด 2026 T56 Thailand Tank บอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยตัวถังมาในสไตล์รถถังลุยโหดโหดตามชื่อ Thailand Tank ดุดันทุกมุมมองกระจังหน้าใหม่ทรงเหลี่ยมแบบ military style พร้อมไฟหน้า LED matrix ดีไซน์ทรงตั้งเพิ่มความแข็งแกร่งและโหดเข้าไปอีกระดับ บอดี้เสริมโป่งล้อขนาดใหญ่รองรับล้อออฟโรดขนาด 35 นิ้วกันชนหน้าหลังแบบเหล็กเสริมพร้อมวิน ลากจูงขนาด 12,000 ปอนด์เรียกว่าพร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน มาดูกันที่ขุมพลังกันบ้าง 2026 T56 Thailand Tank มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.2 ลิตร 4 สูบ ให้แรงม้าสูงสุด 250 ตัวแรงบิด 620 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time 4WD พร้อม diff lock หน้าหลัง ช่วงล่างใช้โช้คอัพ Fox Performance 2.5 พร้อมซับแท้ง ปรับระดับได้ 8 ระดับหน้าหลังเพิ่มสมรรถนะในการลุยเส้นทางออฟโรดได้แบบสุดๆ ในส่วนของภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนดำเทาวัสดุ soft touch เบาะหนังแท้ปักโลโก้แท้งพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อม Paddle Shift กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบเตือนมุมอับสายตา ราคาเปิดตัวในไทยอยู่ที่ประมาณ 1.89 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสุดๆสำหรับคนที่มองหารถกระบะสายลุยออฟโรดแท้ๆที่พร้อมใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางโหดๆ ใครที่กำลังมองหารถแต่งไว้ขับเที่ยว ขับลุยป่าหรือลุยโคลนช่วงหน้าฝนบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องออโต้ไทยบีสของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดของแต่งรถและรถใหม่สายลุยโหดๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ